กลับมาว่ากันในเรื่องของสปก.จำได้ไหมฮะว่าที่มันทับซ้อนกันไปหมดเลยอ่ะคือที่เดียวกันแต่ว่ามีเจ้าของที่อ้างว่าเป็นเจ้าของที่ตรงนี้ประมาณสัก3หน่วยงานเห็นจะได้ก็ให้กรมแผนที่ทหารเข้าไปแล้วก็ไปวัดโดยใช้วันแมป คือใช้ดาวเทียมเลยอ่ะปรากฏว่าอะไรปรากฏว่าวันนี้คุณชัยวัฒน์เนี่ยออกมาบอกว่ากรมแผนที่ทหารบอกว่าสปก.ปักอยู่นอกเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ก็บอกว่าเอ๊ะมันใช่หรือ ยืนยันว่าพื้นที่ทับซ้อนตรงนี้เป็นของอุทยาน 100% แล้วพร้อมพิสูจน์อีกต่างหาก ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับรายงานพิเศษครับ
ดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ 30,000 กว่าไร่ถูกกันออกมา เพื่อให้จัดสรรให้พี่น้องประชาชนได้ทำกินกัน
ถ้าลุกล้ำเข้ามาบุกรุกป่าผมล่าสัตว์ป่าผม ผมก็ต้องต่อสู้โดยศักดิ์ศรีของผู้พิทักษ์ป่า
กรมแผนที่ทหารได้นำแผนที่ชุดเดียวกันกับที่ชี้แจงต่อนายกรัฐมนตรีมากางในที่ประชุมและไล่ชี้แจงให้ฟังทีละแผ่นพร้อมเปิดภาพถ่ายทางอากาศให้ดูว่าพื้นที่ทับซ้อนบริเวณบ้านเหวปากั้งตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่กำลังเกิดข้อพิพาทพบหมุดสปก.ไม่ได้รุกเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และบริเวณดังกล่าวเป็นของสปก.แต่อาจไม่เข้าคุณสมบัติการจัดสรรที่ดินทำกิน ทำเอานายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผอ.สำนักอุทยานแห่งชาติที่เข้ามาร่วมประชุมวันนี้ถึงกับประกาศลั่นไม่ยอมรับแผนที่ของกรมแผนที่ทหารเพราะพื้นที่ดังกล่าวเป็นของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ 100% และจะต่อสู้ด้วยหลักฐานทั้งหมดที่มีทั้งหมุดแนวเขตแผนที่และถนนรอบแนวเขตที่ใช้งบประมาณสร้างถึง145ล้านบาท หากไม่ได้ข้อยุติคงต้องไปเจอกันในชั้นศาลและตั้งคำถามว่าหากพื้นที่ข้อพิพาทเป็นของสปก.แล้วเหตุใดจึงไปปักหมุดไว้ในพื้นที่ที่เป็นป่าอุดมสมบูรณ์รายชื่อผู้ที่ได้รับสิทธิ์ถือครองสปก.เป็นของผู้ยากไร้จริงๆหรือไม่
เส้นของกรมพัฒนาที่ดินที่บอกว่าการจำแนกออกให้สปก.เนี่ย มีหลักหมุดไหม นะครับไม่ใช่ขีดบนกระดาษแล้วบอกว่าใช่นะครับของผมมีหมุดมีแผนที่มีงบประมาณมีถนนรอบแนวเขตอุทยานใช้ งบประมาณตั้ง145 ล้านนะครับ แต่กรมพัฒนาที่ดินแล้วจำแนกออกมาให้สปก.เนี่ยขีดในกระดาษอ่ะ แล้วจะบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ถูกต้องอ่ะ ก็ใช้วิจารณญาณกันดูแล้วกันว่า ของใครที่น่าจะเชื่อถือมากที่สุดนะครับเจอที่ศาลครับวันนี้เราต้องเดินหน้าสู้พร้อมกันเพราะว่าสปก.ที่ออกมาเนี่ยผู้ครอบครองเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลแล้วก็เป็นนักการเมืองผู้ลงทุนมีนักลงทุนต่างๆซึ่งไม่ใช่เกษตรกรผู้ยากไร้หรือไม่มีที่ทำกินจริงๆ
การที่จะจัดที่ดินให้กับเกษตรกรเนี่ย
ท้ายที่สุดนายอมฤตคงแก้วรักษาราชการแทนปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาก็ออกมายอมรับว่า
จะต้องเป็นแปลงที่ดินที่มีการทำประโยชน์แล้วนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับสปกก็ตรวจสอบก็จะได้ดำเนินการเพิกถอน
ออกเอกสารสิทธิสปก.
การจัดที่ดินดังกล่าวตามขั้นตอนของระเบียบ
ผิดพลาด แม้พื้นที่ดังกล่าวจะอยู่ในเขตของสปก.แต่จุดที่ไปปักหมุดยังเป็นป่าสมบูรณ์
ได้ร่วมกัน
ไม่มีร่องรอยการทำประโยชน์ดังนั้นจะออกสปก.ไม่ได้เพราะผิดระเบียบ ขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ไม่ถูกต้องตามระเบียบครับการจัดที่ดินจะต้องมีร่องรอยการทำประโยชน์ครับท่านอันนี้ผมพูดข้อเท็จจริงในการที่จะจัดที่ดินให้กับเกษตรกรเนี่ย จะต้องเป็นแปลงที่ดินที่มีการทำประโยชน์แล้วนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับสปก.ก็ตรวจสอบก็จะได้ดำเนินการเพิกถอนการจัดที่ดินดังกล่าวตามขั้นตอนของระเบียบนะครับขณะนี้ได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานแล้ว
ถ้าหากแค่สายระดับ
ขณะที่นายอภิชาติสิริสุนทรประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรระบุว่าเรื่องนี้ยังไม่จบต้องให้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติส่งให้ครม.ไปรับรองแผนที่วันแมปตามกระบวนการก่อนจึงจะชี้ชัดได้โดยในวันที่ 4 มีนาคมนี้คณะกรรมาธิการจะลงพื้นที่ไปสอบถามข้อมูลจากชาวบ้านว่าคนที่ได้รับสิทธิสปก.ในพื้นที่ทับซ้อนเป็นนักธุรกิจหรือชาวบ้าน
ถ้าหากแค่สายระดับ ปฏิบัติถูกไหมฮะระดับพื้นที่ระดับจังหวัดนะครับ จะกล้าทำขนาดนั้นเชียวเหรอใช่ไหมฮะมันมีกระบวนการอะไรที่อยู่เบื้องหลังหรือเปล่าสำหรับเรื่องคุณสมบัติผู้ถือครองทั้ง5ราย วันนี้ทางกรรมาธิการก็ได้ขอข้อมูลการไต่สวนทั้งหมดมาแล้วล่ะว่า ในการไต่สวนของเขาเนี่ยเขาระบุกันยังไง
ก่อนหน้านี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาระบุว่าสภาพพื้นที่ดังกล่าวไม่เหมาะที่จะออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินเพราะมีสภาพป่าสมบูรณ์จึงสั่งให้เพิกถอนทั้งหมดและกั้นพื้นที่ดังกล่าวให้เป็นป่าสปก.เพื่อเป็นการชนระหว่างอุทยานกับแปลงทำกินแต่เหมือนจะไม่จบง่ายๆเพราะนายชัยวัฒน์ยังคงเดินหน้าสู้และได้นัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดลงพื้นที่ไปดูแนวเขตอุทยานว่ามีตรงไหนบ้างที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและที่ดินไปอยู่ในมือของใครเพื่อให้ประชาชนสบายใจได้ว่าจะได้ที่ดินทำกินจากสปก.ด้วยความสุจริตใจ ทีมข่าวเอาให้ชัดรายงาน